ส่งตัวเองเรียน
โอ้หาเงินส่งตัวเองเรียน
อ๋อ
โดยมีแต่ว่าพักอยู่อาศัยนำป้าเท่านั้นแหละ
อืม
ถ้วย
โอ
ล้างถ้วย้ช่วยเพิ่น
ได้มื้อเท่าใดเนาะ
วัน 30 <laughs>
โอ้ย
วันหนึ่ง30 36
30บ่ฮอดอัน
เนาะ
เอ้ย
โอ
มื้อละ
้
50 บาทเนาะ
จะให้แบบ คนที่แบบเป็นสิว เป็นสิวอุดตันอิหยังแบบ
อืม
สิวแบบหัวช้าง สิว
กราบสำบายดีสำบายดี และสวัสดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวและต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับบ่าวทามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านต้นกระทันคือเก่า หรือว่ามื้อนี้ทางบ่าวทากะได้มาหาทาง บ่าวทากะสิได้กลับไปหาน้องมอมเนาะหรือว่าเป็นลูก ของลุงน้อยเพิ่นหรือว่าทางบ่าวทากะบ่เคยถ่ายเพิ่นจ้าเกือเนาะเคยถ่ายแต่พ่อเพิ่น มื้อนี้ทางบ่าวทากะสิได้เข้าไปสัมภาษณ์หรือว่าสอบถามทางน้องมอมเพิ่นเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อยืมรถแม่หั่นแหละเนาะ มากับสาวมุกมื้อนี้ เพราะว่าสำบายดีเด
สบายดีเด้อทางบ่าวทา
อเพราะว่าทาง แม่ปุ้งเพิ่นก็ท้องใหญ่เด้อเนาะขี่รถจักรกะย่านมันเปื้อนในท้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
แจ้งมะเขือเนาะมีครบเบิดอันนี้ โอ้ยเนาะสาวมุกเนาะ ดุมันขยันดีๆ เอาเพชรมะเขือเพิ่น
ดอกไม้แล้วกะผม ครับ
สะอาดดีๆเนาะ คักทั้งลุงน้อยเพิ่นไปใส่เด้เนาะอันนี้ โอ้ สำบายดีเด้อเนาะโดยทั้งแม่และก็น้องเนาะ
สบายดีเด้อทางแม่ทางน้องเนาะ
สบายดี
โดย
ใช้สาทางลุงน้อยเพิ่นได้สานี่
ลุงน้อยเพิ่นออก
ลุงน้อยเพิ่นออกไปดินพุ่นล่ะ
เอ้า
โอ้ไปดิน
โดย
โอ้
น้องมอมเพิ่นก็สิออกไปนี่
โอ้อีหล่าสิออกไปคือกัน
โดย
อืมปกติมาบ่ค่อยพ้อน้องมอมเนาะ
มีสมุก
ฮะ
อันนี้ค่อยขาด
<laughs> บ่ท่าจะเฮ็ด เออ ตะ อีหล่ากำลังสิไปดินใหม่บ่
โดย
ดินใหม่อยู่ไสอีหล่ะ
อืม
อยู่ทางบ้านโพนสิม
ดังบ้านบนซิม
อืมใกล้กันบ่กับดินแม่น้องมวย
ก็ ดินแม่น้องหมวยอยู่เทิง เพราะว่าดินน้องอยู่ลุ่มเดะ
โอ
โอ้ใกล้ๆกัน
้
อ
โดย
โดยโดยื
ม
ใกล้กันเลยเนาะ
เออ
หรือว่าหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละเนาะ
ก็
โดย
โดย
เป็นดินที่เด้อ
ก็ดีแล้วล่ะเนาะที่ว่า มีข่าว ดินเข้ามาได้เรื่องที่ดินดอนตอนหญ้าเนาะแม่เนาะ
มี
เออเพราะว่าที่แรกก็คิดอยู่ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งได้ย้ายแล้วก็ จักสิไปอยู่ไสเนาะ
โดย
เพราะว่า หากันย้ายลงมาแต่พุ่นแม่นบ่
โดย
อันนี้คือสีสว่างในน้อยหนึงเนาะสมมุติเนาะ
ว่าทางดินนี่ก็เพิ่นมาตักเตือนแล้วแม่นบ่ว่าเพิ่นก็มื้อหนึ่งเพิ่นก็ต้องได้ให้ยับย้ายแม่นบ่แม่
โดย โดย โดย
โอ้
สามเทื่อแล้วเพิ่นลง
โอ
สาม้เทื่อแล้ว
เทื่อที่สามนี่แปะโป๊ะ
โดยโดย
จ้ำโป๊ะ
แม่แม่
โอ้จำแล้ว
จ้ำ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันบอกว่ามื้อใดให้ย้าย
บ่บอกก็ฉันบอกหั้นแหละ
อืม
เพิ่นว่ามีโครงการแล้วสิมาโลด
อืม
โอ้เพิ่นมาบัดนี้ คือเพิ่นให้ย้ายได้สมมุติเอ้ยบัดนี้ หรือว่ามา ตอนนี้เพิ่นมาแบบแจ้งเตือนว่าซั่นซะ
คันสิว่าแล้วเพิ่นก็ให้ย้ายแหละเนาะบ่ท่าเนาะ
ให้เฮา กะเกียมหรือว่าแม่น
ไม้ตอกเพิ่นก็บ่ให้ตัด
เออ
โอ
ไม้ทำลายของเพิ่น
้
เออๆ
ไม่ดูไม่ดีเพิ่นก็บ่ให้ตัด
เพราะว่าเรามาอาศัยดินเพิ่นเนาะ
โอ้
โดย
แม่นแม่น
โอ้ ข้อยคิดฮอดแต่อันนี้แล้วได้บ่ท่าแล้วเนาะหาก็เฮ็ด
นะ อันนี้เนาะ
หาก็แล้วไปเนาะ
คำห้ามไปได้ยังมาห้ามไปได้สามมุกเอ้ยนี่คักซับ
คักจำเพิ่นน้อยเนาะ
ฮ้ายเนาะ
ห้ามก็มีรถผู้ใดรถอันนั้นผู้ใด
โอ้
รถยกรถอัน
อืม
ยากอยู่เด้เนาะ
เอาไปก็ยากอีกเด้นี่
ยากอีก
บ่ได้อีกเนาะ
ก็ต้องได้มา
ฮ้าย ก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืม อันนี้ก็ยะไคดอกบัดนี้ก็ม้างไปบัดนี้ก็ คือสิอยู่พุ่นน่ะเป็นหลักเป็นฐานเลยบัดนี้เนาะ
อยู่พุ่นแหล้ว
อื
เป็นตายก็อยู่นั่นเลย
ม
เออเพราะว่ามีดินเป็นของตัวเอง
หรือว่า
มี
แล้วเนาะ
ดินเป็นของเจ้าของแล้วบัดนี้ก็ใครแน่เนาะ
เป็นของ เด้อ เด้อ
ความรู้สึกเป็นจั่งใดแหม
ความรู้สึกก็ดีใจหลายภูมิใจหลาย
อ่า โน
เห็นแต่น้องมอมไห้มื้อนั้นเนาะ
ได้บ่อยู่
ไปเบิ่งเอื้อยก็ยังน้ำตาซึมเนาะ
บ่ถ่าก็เห็นน้องมอมเพิ่นก็เป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
ครั้งแรกบ่ว่าท่า
ถือว่า แม่นบ่เคยถ่ายน้องเพิ่นจักเทื่อ
อ้าวแม่นบ่
แม่นสาวมุกเคยถ่ายแล้วบ่
เคยเนาะเทื่อหรือสองเทื่อนี่แหละอา
อืม
เป็นจั่งใด
เพิ่นมาแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์
โอ้
โอ้
เป็นน้องมอมมันเข้าโรงเรียนอยู่บ่
โดยยังเข้า
อ๋อ เข้าโรงเรียนอยู่ปมหยังน่ะ
ม.5
มห้าโอ้จักปีน้องมอมน่ะ
17
ฮะ
17
17ปีโอ้
อันนี้ก็รถของอีหล่าเองบ่ซะ
ห่าก็ 17 ปีเนาะ
โดย
โอ้ขี่อันนี้มาหาแม่นะ โอ
โดย
้
อ๋อ
รถเอื้อยชื่อให้
ไปกลับได้อยู่แล้วว่านี่
รถถีบไฟฟ้าเนาะอ๋อ
<laughs> ย้านว่าเบิดแบตกลางทางเลยอันนั้นอีกเด้
บ่ว่าเราก็สากเต็มเดะ
โอ
โอ้
้
คุ้มจักมื้อนี่เนาะ
โดยโดย
ประมาณ 4-5 มื้อ
อืมๆก็ธรรมดาอยู่เนาะก็
โอ้อุ๊ยก็โดนอยู่เดะเนาะ เออๆ
บ่เปลืองปานใดแบตก็
บัดนี้สิเอาหยังไปให้เพิ่นบัดนี้เอาไป
ถือกระติกน้ำแล้วก็คุไปเฮ็ดอิหยังช่วยเพิ่น
โอ
เฮ็ดหยังเพิ่น้สิเฮ็ดหยังเฮ็ดกระท่อมบ่
ลักหัว
อืม
โอ้คือเฮ็ดเอาเองบ่หรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้แม่
เฮ็ดเอาเอง
โอ้เฮ็ดเอาเองตอนนี้หั้นลุงน้อยกำลังไปเฮ็ดรั้ว
โดยโดย ไปเฮ็ดรั้วเนาะ
โอ้อ้าวเพิ่นไปแนวใดซั้นนี่
อืม
เพิ่นขี่รถจักรไป
โอ้ขี่รถจักรไป
อืม
รถจักรทางพามี
โอ
โอ
เพิ่นช่ว้ย
้ เออๆ
โดยโดย อืม เด้น่ะเนาะ
อืม ผู้ใดวะ
เป็นทางไผเนาะ
จักบ่เจ้า แม่นผู้ใด
สาวเพ็ญ
ฮะ
ฮะ
สาวเพ็ญ
อื
โอ้
ม
คนรู้จักกันนี่แหละ
โอ
โดยโด้ย
อืมๆๆ แต่นี่อีหล่าก็เตรียมเครื่องอุปกรณ์ไปน้ำไปในไปให้พ่อ
โดย
โอ้เพิ่นถือข้าวไว้นำเลยบ่
อืม
บ่มีแต่ว่าไปซื้อข้าวให้เพิ่น
บ่ได้ถือนะมีแต่ซื้อเอา
โอ
อื้
โอ้
ม
ซื้ออยู่บ้านธาตุ
อืมอืม
เออ
กินข้าวเช้าแล้วบ่นี่น่ะ
กินแล้ว
ตั้งแม่เนี่ย
เออสิเป็นฮอดข้าวเที่ยงพุ่นแล้วบ่ทายตอนนี้เนาะ
โอ้ แม่
มันสิเข้า11โมงแล้วเนาะ
โดย
อืม
กินแล้ว
แต่ว่าตอนนี้หั้นข่าวดีมามีแต่เรื่องดินบ่อีหล่ะ
โดยมีแต่เรื่อง
อืม
มีแต่เรื่องดิน
ดินแล้วก็เรื่องเสาอิหยังนี่
เสามีแล้วเนาะ
เสารั้ว
เสาหัว
เอา
<laughs> บ่แม่นเสาเฮือนเด้เนาะ <laughs> พอถา คิดว่าเสาเฮือนนะเจ้าเรื่องเสาอะเนาะ
เสาหัว
เสารั้วแล้วก็ตาหน่าย
อืม โอ
ดินแล้วก็แร่อิหยัง
้
เออ
อืมหรือว่าสิปังหัวก่อนเนาะ
งบเข้าทางใด
งบเข้าทางอั่นบ่าวพามี
อ
อื
ื
ม
ม อ๋อก็ดีมกดีใจนำเด้อเนาะก็
โอ้
โอ๊ย แต่ว่าเรื่องงบทางเจาะน้ำอิหยังยังบ่ทันมีมาบ่
เจาะแล้วทั้งบ่
เจ้า
เออเจาะแล้ว
แสน
โอ
เอ้อ
เป็นอันนี้ทั้งของบ่าวแสน
เจาะแล้วว่า โดย
อ๋อโดยโดย
ดีแล้วเนาะเอาไปอยู่พุ่นก็คนมักปลูกมักพังว่าท่าเอ้ย
แม่นแม่น
<laughs>
หรือว่าเป็นดินของเจ้าของเนาะเราปลูกผักอิหยังมันก็สำบายเด้สมุกเอ้ย
มีน้ำมีใน
สบายแล้ว
อันนี้
แม่น
กำลังงามเนาะมักแข้งมักเขือกันเนาะ <laughs> กำลัง
กำลังแยง บักอื้อเราก็กำลังเป็นหน่วยนะ
อ๋อเนาะ
เออ
มามื้อหน้าก่อนให้สิตัดให้
บัดนี้ไปมานี่คือสิได้แบบลนดอกสมุกเลยหรือว่า
โดยแม่นบ่
ฟอนเป็นของเราเองเลยเนาะ
ว่าโดนแล้วอยู่หันเลยแล้วเนาะ
สำบายแล้วบัดนี้ อยู่กับหันเลยแล้ว <laughs> แต่ก่อนเนี่ยเนาะต้องย้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
เออ
โดย
แม่ก็สิว่า มานี่ก็ข้อยเห็นแต่ลาวในบ่ถ่ายเนาะแต่ว่าบ่
แม่น
เครื่องปลูกเครื่องฝังเต็มอยู่ปลูกแล้วก็มีแต่ปลูกไว้กินซื่อๆบ่แม่นได้ขายนำนี่นะ
ปลูกไว้กินคันเหลือกินก็ขาย
อืมขายน้ำกินน้ำเนี่ยเลยเนาะ
โอ้ มันขายได้กินเนาะ
แม่น
แต่ข้อยรู้สึกว่าลาวนี่มักปลูกว่าถ่าย ตามรอบรั้วแล้วนี่มีแต่เครื่องปลูก <laughs> ครบหมดเลย
อืม มีแต่แนวกินเนาะหรือว่า ทางลุงน้อยเพิ่นนี่ก็ขยันเนาะลูกเราก็
แม่นบ่อนอยู่เราก็สะอาดสะอ้านเนาะสะอาดหูสะอาดตา
แม่น อา คักอีหลี
คันได้ไปอยู่สวนของตัวเองแฮ่งคักเดะนี่เนาะ
เออ
คันว่าอยู่ดินของเพิ่นเจ้าก็เบิ่งแหน่ว่าท่าสะอาดสะอ้างเนาะคักอีหลี
แม่นๆ
อาคันไปอยู่พู้นนี่แฮ่งคัก
อืม
แล้วบัดนี้ทางแม่กับน้องนี่วางแผนไว้แล้วบ่อีหล่ะว่าสิออกไปอยู่ดินตัวเองมื้อใด
ยังบ่รู้
ยัง
อืม
พังเบิ่งอยู่บ่
คันพาไปนี่ก็ได้ไปปลูกตูบก่อน
แล้วค่อยมาตัวนี้ไปเนาะ
อืม
โดย
แม่นๆมานี่ก็ต้องหารถหาลางแก้ไปเด้อสมุกเด้อนี่
อืม แม่น
ต้องม้างนะ
อืม ອັນນີ້ກໍເຮັດຄັກຊັ້ນເນາະ ລົງມາອັນ ນີ້ໄປກໍຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້
แม่ บ่
คนสองมือบ่แล้วเด้เนาะ
แม่
บ่ได้แล้วสองมื้อ
เออ เออ
เราต้องม้างลงเบิดแล้วก็จั่ง แก่ไปเนาะ
แม่นก็คือแม่ตู้เราว่าต้องไปปลุกสูตรอยู่พุ่นก่อนเนาะโดย
แม่น ใช้สังกะสีเนี่ยยัดแต่มันแบบ
เป็นได้บ่คะ
ส่วนหลายบ่คือแต่กี้สมมุติมันอ่อน
อ่อน
อ่อน
คำเราแบบม้างแล้วมันอยากเสียแล้ว
อีหลีจ้ะ
ถ้าเป็นไม้เป็นตอกยังสิได้อยู่
มันแล้วบ่
แม่นมันแล้วแต่รุ่นแต่กี้มันสิแข็งเนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้น่ะมันอ่อนแรง ทางอันน้องมอมนี่เป็น ลูกหล้าบ่
ลูกชาวลา
ลูกสละอ๋อลูกสละเลี้ยงแม่เด้เนาะ
โดย
ภาษาบ้านเราเนาะสมมุติ
<laughs> เลี้ยงแม่ไว้ล่ะ
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะ
ไปดิ้น
ก็เลี้ยงแม่หั้นน่ะเนาะอยู่กับพ่อ่กับแม่
เด้อ แม นๆอัน
จักคนนะลูกลูกนะ
สร้าง
สามคน
ได้อยู่สวรรค์น่ะจักคนนะ
มีสวรรค์สองยิงกับชาย
เออใช่น่ะคือบ่เห็นมาจักเทื่อ
ได้
ผู้นั้นน่ะคาเวียก
บ่อยู่มา เพิ่นพาเวียก
โอ้
เพิ่นก็ไปหารับจ้างรับบาย
อืม อืม
อื มเสาร์อาทิตย์น่ะไปรับจ้าง
สามคนน่ะเอาพวกอันนั้นสองคนนั้นเอาเป็นครอบเป็นครัวแล้วบ่
ผู้เดียวเอาผู้กกเอาอยู่เวียง
อืม
ผู้ชายบ่น่ะผู้นั้นน่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงโอ้
ผู้ชายนี่ยังเรียนกับ
เรียนอยู่ผู้ชายน่ะ
น้องมอมโดย
ผู้นั้นเรียนมใดซะล่ะ
เรียนอยู่
ม.6
โอ้เดือนเจ้ามหนึ่ง
อ๋อ
โด
เดือนเจ้าปีหนึ่ง
โดยเพราะว่าเรา
แน่นอน
ม.5 เลา ม.6 เดะ
เออ
เออ
แล้วเสาร์อาทิตย์นี้ได้ไปรับจ้างบ่
ปีหน้าเนาะจบเนาะ
โดย
โอ
อ๋อคือว่าเราต้องเสียเงิน
้
คือว่าเนาะเรียนอนาคตเนาะสมมุติเนาะ
แม่
อืมบัดนี้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะแต่ละมื้อเนาะ
ทุกมื้อนี้ก็ เรากับอ้ายก็ส่งตัวเองเรียน
โอ้หาเงินส่งตัวเองเรียน
อ๋อ
โดยมีแต่ว่าพักอยู่อาศัยนำป้าเท่านั้นแหละ
โอ
อืม้ แล้วเราไปอยู่นำป้านี่แบบว่าเราต้องได้เสียหยังช่วยเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
แต่
ก็บางทีก็เสียอยู่แบบซื้อน้ำกินอิหยังนี้ก็ได้เสีย
อื
อื
มช่วยเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะเราก็
ม
โดย
สมตามกำลังเราเนาะ
แม่นๆ
แล้วอีหล่าไปเฮ็ดเวียกรับไอ้นี่มื้อวันเสาร์อาทิตย์นี่ เฮ็ดเวียกหยังไสล่ะ
ล้างถ้วย ล้างถ้วยช่วยเพิ่น
โอ้ หลักๆนี่คือล้างถ้วยเลยเป็นร้านอาหารบ่หรือจั่งใด
โดย เป็นร้านแบบร้านขายของกินอิหยัง
โอ
อื้
โดยล้างถ้วยเพิ่นให้มื้อเท่าใดเนาะ
ม
วัน30 <chuckles>
โอ้ย
วันหนึ่ง30สาม
30บ่ฮอดอัน
เนาะ
เอ้ย
โอ
มื้อละ
้
50บาทเนาะ
บ่ฮอดซ้ำ50บาทกะ
โดย
ฮอดบ่คะ50บาทประมาณนี้ประมาณ50บาทตีคร่าวๆเผื่อไว้
ฮอดบ่
<laughs> ประมาณ50บาทอ๋อ
อาเนาะ มื้อละ30,000
แล้วช่วงที่ว่ามื้อเรียนนี่ก็แม่นจะบ่ได้หาบ่น้องหรือว่าเลิกเรียนมาแล้วก็ไป
เลิกโรงเรียนไปแบบ ถ้าเรา ไปทันเราก็ไปหั้นนะ ไปบ่ทันก็บ่ได้ไป
อืม
โอ
เราก็หาเวียกเสริม
้
เราก็มา ขายออนไลน์นำ
โอ้
อืม
ขายออนไลน์นำขายหยังนี่
เก่งแน่นี่
ฮะ
ขายแบบเป็นประเภทเสื้อผ้า สบู่
โอ
โอ้
ส้บู่หน้าขาวบ่
สบู่หน้าใส
นาไซโอ้
โอ้เอาบ่ว่าถาจัดบ่
อยากได้อยู่สบู่นาไซ
ว่าทาหน้าเหลว
<laughs> เนาะแข่งแดดเรื่อยเนาะยังแดด
โอ้ก้อนเท่าไหร่ให้ล่ะ
ก้อน 29,000 กีบ
โอ
โอ้อีไซ้มีของบ่
มีบ่เอามาให้เบิ่งอยู่ว่า
มีบ่
มีอยู่
เอออาสิจัดให้บ่ทาน่าจักบาท
เนาะ พอได้หน้าขาวนี่นะ
เออ
พอแห้งได้สมุกสิตามก้นตลอดเนาะสมุก
เอ้ยเจ้า อ
อืมื
มเบิ่งดูหา
เป็นตัวแทนเขาบ่เนาะ
โดย เป็นตัวแทนเขา
อันนี้สบู่หยังง้อสมุก
สบู่ สบู่ล้างสิวได้บ่ท่าแม่นบ่
โดย
โอ
น้องก็ใส่นี่บ่
้
โดย
โอ้เฉพาะหน้าจังใส
อืม หน่วยเบิ่งให้สมุก
<laughs>
ข้อยสิเอาเนี่ยเบิ่งก่อน โอ้
จังได๋บ่ท่า
อันนี้เป็นตัวแทนเพิ่นติ
เออ
โดย
มีสบู่กับหยังแหน่ที่น้องขาย
ขายเป็นเสื้อผ้าแล้วก็สบู่แบบ น้องขายเป็นเสื้อผ้านี่ก็รับมาจากเวียง แล้วก็รับมาจากจีน
อา
อื
โอ้หามาจากจีนพร้อม
ม อันนี้
เป็นสถานมือหนึ่งบ่ล่ะ
เสื้อผ้าแบบ เสื้อผ้าแบบดังๆแบบตามกระแสเขาหั้น
โอ
โอ
นะ
้
้โอ้ๆๆ
เหลืองมาแล้ว
หาเงินเก่งแน่น้องมอมจ้ะเนาะ
โอ้
อ่า
อันนี้หาก้อน 29,000
โดย
แบรนด์ของ
น้องนี่สน้อง
แบรนด์ของอันเจ้าของโมเม
โอ้เบิ่งเด้อ
ไผสมุก
ช่วยลดการอักเสบของสิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและสารสามารถช่วยฟื้นฟู
ถ้าข้อยใช้ข่าวนี่ก็สิได้มาอาบน้ำน้องตลอดได้อซั่น
ที่ถูกทำลายในผิวอักเสบ
<laughs> เนาะ
ช่วยลดรอยหมองคล้ำลดฝ้าเฮ็ดให้ ขาวกระจ่างใสมีออร่า
อ้ายเจ้าต้องให้เพิ่นพูนอ่าน เจ้าว่าสิอ่านเป็น
<laughs> เอาเพิ่นว่า
อ่าแล้วแหละ
เอาโปรโมตสินค้าให้เพิ่นเด้ โอ
พูนต้องน้องมอม้พูนเนาะ
เจ้าสิเอาบ่นี่บ่ท่า
ฮะ
ซอยน้องมอบก่อนหนึ่งบ่
ให้เพิ่นมันอันนั้นบางอยู่นี่ให้เพิ่นรีวิวหรือว่าแบบขายอยู่สมมุติคือรีวิวขายนะ
ฮะ แก้มึงดู เออ
คือจะแบบ
อ่ะสมมุติ
ตัวนี้เนาะ อันมันช่วยให้แบบ คนที่แบบเป็นสิว เป็นสิวอุดตันอิหยังแบบ
อืม
สิวแบบหัวช้าง สิวอักเสบมันก็ช่วยให้ได้หมด
อืม โอ
เพราะว่าตัวน้องก็เคยใช้มาก่อนเนาะ
้
แต่กี้ว่าน้องอะบ่เคยใช้
โอ
น้องบ่เคยล้อง เพราะว่าน้องก็แบบย้านอิหยังหั้นนะ
เออๆๆ
แล้วตัวนี้มันก็บ่มีสารอิหยังอีก แบบบ่มี
โอ้
แอลกอฮอล์หรืออิหยังหั้นนะ
โอ
แล้วน้องก็คิดมามื้อหนึ่ง
้
เพราะว่าน้อง อั่น ตัดสินใจลองมาใช้ อั่น สบู่เพิ่นเบิ่งว่า
อืม
เออๆ
มันเป็นแนวใดวะ ก็เลยซื้อมาใช้แรกแรกเนาะ
เออๆ
ซื้อมาใช้ก็ดีเดะ ดี
เอ้า
เออ
ประมาณน้องใช้ประมาณสองหาสามก้อนน่ะก็เริ่มดีแล้วบัดนี้
เออ
เริ่มข่าวขึ้น
อืม
เรียกว่า
แล้วเขาก็ถามว่าหน้าเจ้าใช้หยังวะ เราก็ยังบ่ตอบเลย บ่ได้ให้คำตอบเพิ่นได้ก็ใช้สบู่ทั่วไปนี่แหละ
เออ
น้องก็บอก
โอ
โอ
ว่า
้แต่ก่อนอีห้ล่านี่เป็นสิวบ่
โดยเป็นสิว
โอ้
หน้าแล้วก็
ปัจจุบันนี่หน้าเกลี้ยงเด้นี่
แม่น
แต่กี้น่ะน้อง อั่น หน้าเพิ่นหมองคล้ำเนาะ เป็นสิว
อ๋อ
ก็ยอมรับแบบน้อง
เออ
ก่อนที่น้องบ่เคยใช้น้องก็ถ่ายหน้าตัวเองไว้ก่อน
อ๋อใช่อ่ะ
อืมใช้มีบ่ฮู้
น้องมีบ่
แต่ก่อน
มี
มีอยู่
โอ้อามาจัดไปอีก
<laughs> แม่ค้าต้องเป็นแบบนี้สมมุติเอ้ยแม่ค้า
เออ
หรือว่าน้องมอมเพิ่นนี่ก็เก่งเนาะเป็นลูกทางของลุงน้อยเพิ่น
แม่
ลูกสาวหละ
ขายของเก่ง
หรือว่าขายของพอได้ส่งเจ้าของร่ำเรียนเนาะ
แม่
หรือว่าถ้าผู้ใหญ่ผู้ใดอยากส่งเสริมทั้งน้องเพิ่นก็เนาะสมมุติ
แม่
ก็ติดต่อมาหาทางเฮาได้เนาะ
โดย
เพิ่นก็พอได้ขายเครื่องขายหยังนำ
อื
ขายเครื่องออนไลน์
ม พอได้เงินส่งตัวเองเรียนเนาะ
แม่ตอนนี้ก็น้องก็เรียนอยู่ม.5
เพิ่นก็รีวิวตัวเองก่อน่
แม น
อา
ต้องแนวมันนี่สมมุติเว้ย
แม่
เจ้าของมันน่ะใส่ก่อนนะจังไปให้คนอื่นใส่เนาะ
โอ้ผู้บางคนโลดมีแต่ว่าสบู่นะคะเบิ่งจักคนขายโลด <laughs> เขาบ่อยากจะพาก
แม่คือหยังนี่บ่เขาก็บ่เชื่อแน่เนาะ
เดี๋ยวน้องหาก่อน
อา
เพราะว่ามันมีแต่เครื่อง
โดย
แล้วมาแล้ว
อะไรแล้วเบิ่ง
เปิดเสียงขึ้นอีกได้บ่อีหล่ะ
แต่ก่อนบ่เนี่ย
อา
ก่อนที่ยัง ทันใส่ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แม่น ให้เพิ่นเปิดเสียงขึ้นก่อนบ่ถ้ามันบ่เห็นหุ่ง
จังแจ้งเนาะ
อืม
อืม อ่า
อาเห็นอยู่บ่ถามเบิ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้
เบิ่งอ่ะ
ก็แบบว่าอันบ่อยากเกลี้ยงปานใดเนาะอีหล่ะเนาะอา
โดย
โอ้
แบบคล้ายๆแบบมีจุดหั้นนะบ่ท่า
โอ้
เห็นอยู่บ่บ่ท่า
ก่อนนั่นเนาะนี่ มาบัดนี้ ปิ้งบัดนี้เนาะ โอ้เนาะเป็นความน้องเพิ่นว่าเนาะ
เออ เพราะว่าเราก็ต้องได้ทดลองสินค้าก่อนก่อนเราสิมาขายให้คนอื่นเนาะว่าสบู่ตัวนี้มันดี
แม่นแม่ แม่น ว่ามัน
แบบใดช่วยแบบใดเนาะ
แม่น
ก็คือน้องเพิ่นเว้ามาก็รักษาสิว อุดตันสิวสร้างเนาะ
แม่นหรือว่าตัวนี้มันจะค่อยออกไปเรื่อยบ่เนาะ
โดยเพราะว่ามันก็
อืม
อืม
เริ่มแบบมีคน หมู่ก็มาซื้อนำเนาะ หมู่ก็ว่า
โอ้
แล้วเราก็ไปถามความรู้สึกลูกค้าเนาะ ที่ว่า แต่กี้เขาก็บอกแบบจากใจเลยเนาะว่า
โอ
อา
แต่กี้เขาเป็นสิวแนวนี้นะว่า
้ อาๆ
อา
เขาเจ้าว่าก็ดีได้เริ่มแบบ
เออ
ลดลงในสิวหน้าผากของเขาเจ้านะ
เออ
อ๋อ
เออๆๆๆลองแกะเบิ่งดูให้ล่ะมันสีหยังอะน่ะ
โดย สามมุกเจ้าต้องจัดให้ข่อยแหละซะ
เออบ่ยาก
มันเป็นก้อนสีแดง
อา
โอ้
อืมเอาแกะตัวนี้เลยเนาะ บ่ถ้าสิเอาอีดอกเนาะ
ลองเบิ่งดู เออ
อืมให้เพิ่นน้องเพิ่นแกะให้เบิ่งเลยเนาะ
อืม
สิเอามือลองเบิ่งเนาะสามมุกเนาะ
มันก็
เดี๋ยวไอ้นี่ บ่ทาใส่ดีสิมาอุดหนุน
แม่น
ซอย
ได้ขายดีอยู่บ่เนาะ
ก็ได้ขายประมาณ4-5ก้อนแล้ว
โอ
โอ้หากะเอามานี่บ่นี่นะหา
้
โดย
กะเป็นตัวแทนนี่
โอ้ บ่มาโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ <laughs> บ่แม่นขนมอมเด้อบ่ทาเอ้ย
ขนมเจ้าจะม่วมใช่ปากไอ้สามมุกเอ้ย
<laughs> เจ้าก็ว่าโอ้ โอ้หอมแท้นี่
เอ
ยังก็ท้าอย่ากิน
อขนมเนี่ยสามมุกเอ้ยขนมฮ้อนนั่นข้าวตะกี้นี่นี่
มัน มัน มันบ่แม่นเอาเซาๆเดี๋ยวอันนี้เอ้ยสิซื้อซอยก่อนหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยว
นี่คือขนมฮ้อนข้าวตะกี้เนาะ โอ้
ทดสอบเบิ่งก่อน
โดย
เดี๋ยวสิสัมผัสหน้าบ่าวทาก่อน
แม่แม่ถ้าคือขาวมื้อใดเดี๋ยว
ใสๆหน้าใส
เจ้ามาบ่ถาสิได้ เอาจักหาก้อนเนาะสามมุก
<laughs> โดย อ่า
เพราะว่าน้องก็จั่งใช้แบบใช้ตัวเองกับตัวเองจึงกล้าขาย
เดี๋ยวเอามุก อืม
ถ้าบ่ใช้กับตัวเองน้องบ่กล้าขาย
เออๆแม่นแม่น
เราต้องรีวิวของตัวเองก่อนเนาะ
โดย
ดีแล้วล่ะเนาะ
แม่น
จั่งใดก็ซื้อได้ขายมันปังๆเด้อล่ะเด้อ
โอ้
โดย
เออส่งต่างแขวงพร้อมบ่นี่
ถ้าว่าต่างแขวงเราก็ฝากให้เขา
โอ
แต่ว่าทางนั้นต้องเสียค่าส่งแม่นบ่
้ แบบ
โดย
เสียเอง
เก็บปลายทางบ่
เราเสียเอง มีแต่ว่าให้เขาจ่ายค่า
อ๋อ
โอ
บริการอิหยังหั้น
หรือ้ว่าเก็บปลายทางบ่หรือว่าโอนก่อน
ให้ เพราะว่าเราต้องให้เขาโอนก่อนเดะแล้วเราจึ่งส่งเครื่องให้เขา
โอ้
มันจั่งว่าเพื่อความมั่นใจหั้นนะ
โอ้แม่นๆๆ
เออๆ แม่น
แบบซี้ก็สิปลอดภัยอีกแบบหนึ่งเนาะก็แบบสิบ่ย้านแบบมิจฉาชีพแบบอิหยังเวลาเราส่งเครื่องไปแล้วเขาเจ้าบ่เอาหั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น แม่น
เออ เอาโอเคซะเดี๋ยวอ้ายซอยทางน้องเพิ่น
จั่งใดก็เนาะสู้ๆเด้อทั้งน้องเนาะ
ก่อนหนึ่งแล้วก็ให้เพิ่นซื้อได้ขายมาเนาะเฮงๆปังๆแล้วก็ขอให้ธุรกิจราบรื่นแล้วก็ใหญ่กว่านี้เด้อล่ะเด้อโดย
โอ้ แม่น
โดยขอบใจ
อ่า
บัดนี้เอื้อยก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
จั่งใดก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะโดย
สบายดีเด้อ โดย
จ่ายเงินเพิ่นแม่สามมุกก่อนสิกลับกะ
ฮะ เงินข่อยอยู่รถ
เงินเจ้าอยู่เลิศ
<laughs> เออเจ้าไปเอาไป
อืม โอ้ อ่ะเจ้าจับเดี๋ยวข้อยสิจ่ายเองข้อยซะ
เออ
<laughs>
มา
จ่ายก้อนน้องว่าน่ะ
29,000 กีบ
โอ้29,000กีบ มีอยู่บ่29สามมุกเอ้ย
ใส่30ก็ให้
มีแต่พันหนึ่งแล้วมัน
ฮะ
ติดหนี้ได้บ่ <laughs> ถ้าสมมุติ
<laughs>
ขายมือขายเข่ากันสิมาให้
ห่วย
เอ้า
ว่าแล้วขายเขา
มีแต่พันนี้นี่เพิ่นไล่เท่าไหร่อันนี้นะ
มีแต่แบ่งคุ้ยบ่
บ่เนาะไล่เท่าไหร่นี่
ก็ได้พัน <laughs>
<laughs>
มันบ่แม่นพันแบ่งหมอเด้อพันแบ่งเขียวบ่คือพันแบ่งหมอได้อบ่ทา
บ่แม่นบ่สมมุติโอ้
<laughs> ตาลายได้บ่ทานี่
ยเนาะ พออยู่บ่อันนี้บ่พอจำบ่จักสมมุติเอ้ย
อืม แม่นอยู่บ่บ่ทา
เพราะฉะนั้น29,000เนาะ
แม่น เดี๋ยวว่าได้จะสิได้19,000ให้เรา <laughs> บ่แม่นเด้อ
ฮะ
มีหยังบ่ทาจกมาแต่มีแต่ใบคุ้ยแท้นี่
มีแต่ใบกล้วยก็เต็มธง
เนาะ
ใบนี้ก็เอาอยู่ว่าเนาะ
เอ้า
ให้ว่าบ่เอาเนาะ
<laughs> ใบเก็บกาแฟก็เอาคันจะมีนะ
ไหน กู
มีบ่ใบเก็บกาแฟ
บ่มีใบเก็บกาแฟ อ้าว อ่ะ
10
เอ้า
<laughs>
ยังบ่สมมุติ
จะบ้าบ่
พอโทนี่นะ
เอ้ยใจเนาะ
อ้าว
โดยขอบใจ
โอ้
เออจากเอาสินค้ามาบัดนี้ โตผู้มาใส่ก็ขอให้หน้าปังหน้าใสหน้าขาวมีออร่าเด้อ
ขาวๆ บาดนี้ได้พอพี่น้องเลย ทางบ่าวถ่ายใช้หนักขาวทางมุกสิบ่ได้ สิได้ตามก้นไป
เออตามรอยตลอดได้เนาะ
โดย
โอ้เอาเก็บไว้บ่ท่าเอ้ยเจ้าอย่าไปหลงคิดว่าขนมอมฮ้อนซะเด้อ
พอแห้งเนาะนับอยู่น้องครบอยู่บ่
บ่แฮงเด้อข้อย
ฮะ
ครบแล้ว
ครบอยู่บ่
แล้ว ครบ
ครบอยู่เนาะ
ใจ
อ่ะตรง
หึ
เออ
ครบแล้วบ่
บ่พอบ่
แล้ว
คือครบ
แล้วว่า29ครบ
29,000
ครบแล้ว
เออ ไปครบแล้วเฮาก็กลับบ่บัดนี้
แม่
โอเคบัดนี้กลับป่าเด้อ
ขอมกขอบใจ โดย
ขอบใจเด้อที่ซื้อสินค้าช่วยน้อง
โดยอ่ะ
โดยขอให้ซื้อได้ขายมาปังๆ
โดยเนาะ เฮงๆปังๆ
โด
โดย
ย
จังไดกันเนาะอ่ะ เฮาก็สิได้เดินทางกลับได้เนาะสมมุติวันนี้
โดยเอาสบายดีเด้อทั้งแม่และก็ทั้งน้องน้อย้เนาะโดย
โอ ยอ่ะสำบายดีเนาะอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องถ้านี้บ่ทาก็สิได้ขอตัว ลาพี่ลาน้องเด้อทางบ่ทาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องถ้านี้บ่ทาก็สิได้ขอตัว จบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับคำว่าสำบายดีสำบายดี